แฟนบอลแมนยูในต่างแดนยกเจนนี่ BLACKPINK ให้เป็นเทพีแห่งความโชคดี หลังสวมเสื้อปีศาจแดงใน เอ็ม วี ก่อนที่เรื่องราวดีๆจะเกิดขึ้นทั้งในและนอกสนาม เรื่องราวจะเป็นอย่างไรข่าวสดสปอร์ตรีแคปรวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ฟังค่ะ เป็นไวรัลให้พูดถึงอีกครั้งหลังมีสื่อต่างประเทศรายงานว่าแฟนบอลของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสุดปลาบปลื้มและยกให้เจนนี่คิมหรือเจนนี่ BLACKPINK สมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังเป็นเทพีแห่งความโชคดีของทีม หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปรากฏภาพนักร้องสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี ใส่เสื้อทีมปีศาจแดงใน เอ็ม วี เพลง Pink Venom ย้อนไปเมื่อ สิบเก้า สิงหาคม เอ็ม วี เพลง Pink Venom เปิดตัวครั้งแรกก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับแฟนเพลงเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามอีกหนึ่งไวรัลที่โด่งดังไปทั่วโลกคือการที่เจนี่ปรากฏตัวใน เอ็ม วี เพลงนี้พร้อมกับเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และเรื่องนี้กลายเป็นที่พูดถึงขึ้นไปอีกเพราะหลังจากนั้นเพียง สี่ วันแมนยูในยุคของเอริกเทนฮากที่ผลงานกำลังร่อแร่กลับโชว์ฟอร์มเปิดบ้านเอาชนะทีมคู่รักคู่แค้นอย่างหงแดงลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งจากนั้นค่อยๆไต่จากปากเหวขึ้นมามีผลงานอันสดใสเหมือนทุกวันนี้ สำหรับเสื้อแมนยูที่เจนนี่ใส่ใน เอ็ม วี นั้นคือรุ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด Teamgeist Jersey เป็นเสื้อลายพิเศษเนื่องในวาระฉลองครบรอบ สิบห้า ปีฟุตบอลโลก สองพันหก ที่เยอรมนี บ้านเกิดของ Adidas โดยคำว่า Teamgeist เป็นภาษาเยอรมันแปลว่าทีมสปิริตนั่นเองส่วนผลงานตอนนี้ของทีมปีศาจแดงพวกเขาทะยานขึ้นมาอยู่อันดับ สาม ของตาราง เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีลุ้นถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ในขณะนี้ รวมไปถึงยังอยู่ในเส้นทางฟุตบอลถ้วยต่างๆ ครบทั้ง สาม ถ้วย ทั้ง เอฟ เอ คัพ และยูโรปาลีก รวมถึงการเข้าชิงชนะเลิศศึกคาราบาวคัพด้วยการพบกับนิวคาสเซิลอีกด้วยนอกจากนี้แฟนๆยังบอกว่านอกจากผลงานในสนามที่ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาแล้ว สโมสรยังมีเรื่องดีๆเข้ามาไม่หยุด โดยเฉพาะเรื่องที่พวกเขาเตรียมต้อนรับเจ้าของทีมคนใหม่ หลังตระกูลเกลเซอร์ที่ครอบครองทีมมานานกว่า สิบเจ็ด ปี พร้อมที่จะขายทีมให้กับนายทุนเจ้าอื่นแล้ว ข่าวนี้สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลเรดเดวิลเป็นอย่างมาก เพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าความสัมพันธ์ของแฟนบอลกับเจ้าของทีมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ถึงขั้นมีการประท้วงและไล่เจ้าของทีมกันมาแล้ว ซึ่งข่าวการเทคโอเวอร์ทีมแมนยูได้รับความสนใจแบบสุดๆ เพราะมีชื่อมหาเศรษฐีหลายคนที่มีความสนใจกับดีลนี้ ทั้งเซอร์จิมแรดคลิฟฟ์มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของสหราชอาณาจักร เจ้าของและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร อีเนออส บริษัทเคมีภัณฑ์ข้ามชาติ นอกจากนี้ยังมีชื่อของกลุ่มทุนจากกาตาร์ซีกยัสซิมบินฮามัดอัลธานี เจ้าของธนาคารอิสลามแห่งกาตาร์ คิว ไอ บี และหนึ่งในสมาชิกราชวงศ์อัลธานี ที่ยืนยันว่ายื่นข้อเสนอเรียบร้อย สำหรับมูลค่าการซื้อขายที่ตระกูลเกลเซอร์ตั้งเอาไว้สูงถึง หกพัน ล้านปอนด์หรือราว สองจุดหก แสนล้านบาท และหากว่าดีลซื้อขายนี้เป็นผลสำเร็จ โดยตัวเลขอยู่ที่อย่างน้อย สี่พันห้าร้อย ล้านปอนด์ แมนยูจะกลายเป็นทีมกีฬาที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกอย่างเป็นทางการ ทำลายสถิติของทีมอเมริกันฟุตบอลเดนเวอร์บรองโกที่มีราคา สามจุดเจ็ดห้า พันล้านปอนด์ด้วย เรียกได้ว่าดีทั้งในและนอกสนามจนทำให้แฟนๆปีศาจแดงหุบยิ้มไม่ได้เลยทีเดียว ซึ่งก็ทำให้แฟนบอลต่างประเทศหลายคนเริ่มกลับมานึกถึงเรื่องราวของสาวเจนนี่ในชุดของแมนยู ก่อนจะยกให้เธอเป็นเทพีแห่งความโชคดีของทีมนั่นเองค่ะ แต่ว่าเทพีแห่งความโชคดีจะอยู่ข้างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในการแข่งขันนัดสำคัญ อย่างนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคาราบาวคัพ ที่พวกเขาเตรียมจะเจอกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีหรือไม่ คงต้องมารอดูกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ข่าวสดสปอร์ตรีแคปลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ